หนูชื่อมิจินะ พี่รู้จักพี่โรสเปล่า งั้นพี่ก็ต้องรู้จักพวกพี่ไฉไลสิ
จับ
งั้นหนูฝากแบงค์ใบนี้ไปให้พวกพี่ไฉไลได้ไหม พี่งั้นหนูฝากแบงค์ใบนี้ไปให้พวกพี่ไฉไลได้ไหม ถ้าพี่ออกไปได้ พี่ต้องให้เขานะ
เฮ้ยเอาตัวมันไป หนู นี่สิ หนู บอกเฮียมาสิว่าแบงค์เนี่ยมันสำคัญยังไง
หนูจะบอกมัน
บอกเขาเถอะลูกว่ามันสำคัญยังไง แม่จะได้ปลอดภัย
มันกำลังจะเผาแบงค์แสดงว่าแบงค์นี้ต้องสำคัญมากแน่แน่